ิ้นไมยจ้บมาเ่้านี่ที่อากาศที่ยิ้นเลยจ้ะยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดนะคะ อาจะโอ้กาสดีพี่น้องมัน,นมืดุ่มนเลยจะมันเ,นเป็นระสีรักของเฮ้าเลยจเน่ะงานกันพี่น้องพอบ้านโมยูมากคนเดียวจ้ะมัน,นีย,ยังไม่หยุดนะคะพอไดเนี่ยอยู่จ้ะ เป็นอาชีพหลักของเราลิ่นเลยจังมาเจานี่ที่อากาศที่ลิ่นเลยจ้ะเป็นอาชีพหลักของเฮาเลยจ้ะเนาะ ขอตัวทั้งม่านก่อนจ้ะคลิปหนาพอกันไหมเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายจ้าจ้าอ่คลิปนี้ก็มีสซัมเนดเวยจ้าเด้อขอให้ทุกคนอยู่ดีไม่แห้งคลิปหแห้งป,งปังๆเลยจ้าเด้อแค่ต่อกัดจิตเป็นนาศีรักของเฮาเลยจ้าเนาะ ินเลยจ้ะมาเจ้านี่อีกที่อากาศอีกดิ้นเลยจ้ะอีจ้านี่นกับมาทั้งานคือเก่าเลยจ้ามาจ๊กจ่าง จกยางไปไขายลิ้นได้จังมาเศ้านี่ที่อากาศลิ้นเด้จ้ะเค็ดไปเรื่อยๆพี่นอกไปเรื่อยๆ ีจ้ามี่ก็มามาทำงานคือเการจามาจกกย่างมาจกกย่างไปขายจ้าเป็นอาะสิบลักของห้องนะพี่น้องเนาะทำงานก่อนนะคะ,ะเห็นเข็ดไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ มาเจ้าโอกาสดีพี่น้องมันีมืดขึ้นเลยจ้ามันเป็นอาสีบลักของเฮาเลยเจ้านะจเนาะอาคลิปนี้ก็มพี่ซัมเน่เลยจ้าเด้อขอให้ทุกคนอยู่ดีไม่แห้งคลิปแห้งต้องฝังเลยเจ้าเด้อแค่ต่ากก็จิไมหยุดนะจะไม่หยุดนะคะ เป็นอาชีพลักของเฮาเลยจ้ะเนาะมาจ้าก็อากาศดีพี่น้องมันมืดขึ้นแล้จ้ะมัน เมืคลื่นทุกฝนสิตกเนี่ยจะคลอนทั้งบ้านพี่น้องเป็นยังไงเน,นะน,นาะฝนตกบนนอผงขี้ดินเมืคลื่นทุกฝนสิตกเนี่ยจะคลอนทั้งบ้านพี่น้องเป็นยังไงเนาะฝนตกบนนอผงขี้ดินเมืคลื่นทุกฝนสิตกเนี่ยจะคลอนทั้งบ้านพี่น้องเป็นยังไงเนาะฝนตกบนนอ ยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดนะคะอี่จ้า,ม,า,า,จามีกวามสามารงทำงานคือการจามาโจกอย่างมาจกอย่างไปไขาย อีกจ้ามี่กามาาำงานคือเกาแได้จามาจกกย่างมาจกกย่างไปไขายจะไม่หยุดนะจะไม่หยุดนะคะ มาจะอวอากาศดีพี่น้องมันอุ่มเลยจะมันดิ้นเลยจะมาเศ้านี่ที่อากาศดิ้นเลยจะยังไม่หยุดนะจะงไม่หยุดนะคะยังไม่หยุดนะยะม่หยุดนะคะ จ้าเป็นอาชีรักของห้องนะพี่น้องเนาะทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวองไม่หยุดนะจะไม่หยุดนะคะลิีนเด้จมาเหมือนี่นที่อากาศที่นเลยจ้จ ลิ่นเลยจังมาเจ้านี่ที่อากาศที่ล่นเลยจ้ะลิ่นเลยจังมาเจ้านี่ที่อากาศที่ล่นเลยจ้ะ ดไปเรื่อยๆจ้ะใบมันนั่นใบมันเต็มหมดเลยได้พี่น้องมาจ้าอากาศดีพี่น้องมันมืดขึ้นลมกะจายบนรยากาศใบยางกระโปรงหมาด้วยทุกคนหืมซิ่งของพวนั้นจ้าเราสราเรีงได้ต่อจ้จทุกคนจนอากาศขึ้มทุกฝนสิตกะในจังหมดคึ้มทุกฝนสิตกะในกระจายทุกคน ทั้งบานพี่น้องเป็นยังไงเนาะฝนตกบ่าน้อหนงนที่ดึงมาจ้าออากาศดีพี่น้องมันหนมืดชุ่มแล้วจะมันงันกันพี่น้องพอบานมาอยู่มากคนเดียวจจะมนันนี่ยังไม่หยุดนะคะ อใดเนียอยู่จะเป็นอาชีพหลักของเราเหมดขึ้นทุกฝนสิตกเนี่ยกระจาข้อนตั้งบ้านพี่